มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงอร่อยจานเด็ดกับอร่อยดี สนับสนุนโดยหัวกะทิ 100%ตราอร่อยดี ปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต อร่อยจานเด็ดกับอร่อยดีครับวันนี้ซงเล่งหงครับอยู่แถวแถวถนนกำแพงเพชร1ครับใกล้ๆกับตลาดอตกนะครับอร่อยดีบอกว่ามีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งครับใช้หัวกะทิ 100%ตราอร่อยดีเป็นวัตถุดิบปรุงเมนูที่ขายดิบขายดีมากครับผมว่าอย่ารอช้าเราเข้าไปค้นหาความอร่อยกับเฮียซงเล่งหงกับอร่อยดีที่ร้านแห่งนี้กันครับ
เร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญ
วิธีการปรุงเมนูต้มกะทิปลาสลิดใบมะดันของร้านสวนการเวลาแห่งนี้เริ่มจากเทกะทิ 100% ตราอร่อยดีลงในหม้อตามด้วยเนื้อปลาสลิดหอมแดงใบมะดันปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำปลาน้ำมะขามเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกะทิแตกมันครับจนเรียกว่ากลิ่นหอมเนี่ยเข้าเนื้อปลาสลิดเท่านี้แหละครับเมนูต้มกะทิปลาสลิดใบมะดันของร้านสวนการเวลาก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ
กัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรากินกับพวกเราทั่วไทย
ที่ร้านแห่งนี้ครับยังมีเมนูอื่นๆที่อร่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นแกงคั่วหอยขมนะครับหรือเมนูอีกเมนูหนึ่งซึ่งอร่อยมากนั่นก็คือปลาช่อนหลงเวลาครับต้องมาชิมให้ได้ที่ร้านสวนการเวลาแห่งนี้ครับ อร่อยจานเด็ดขนาดนี้ครับกะทิ 100% ตราอร่อยดีขอมอบผลิตภัณฑ์และใบประกาศนียบัตรรับประกันความอร่อยไว้ให้กับทางร้านนะครับ ช่วงก๊วนชวนหิวสนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า 50 ปี ช่วงก๊วนชวนหิวครับวันนี้เฮียซงเล่งหงส่งปีก๊วนชวนเที่ยวครับไปตามหาความอร่อยแถวแถวสุขุมวิท 55 หรือซอยทองหล่อนะครับที่ซอยแห่งนี้ครับผมว่าเป็นซอยหนึ่งในกรุงเทพที่ถนนใหญ่มากเลยนะครับมีร้านอาหารอร่อยมากมายครับวันนี้ส่งปีก๊วนชวนเที่ยวไปซอยราเมงร้านดังของซอยนี้ครับชื่อว่าร้านเซนไดมอคโคริครับท่านผู้ชมไปชมภาพความอร่อยอร่อยที่เฮียซงเล่งหงกับปีก๊วนชวนเที่ยวนำมายั่วน้ำลายท่านผู้ชมกันครับ
คุณผู้ชมครับช่วงก๊วนชวนหิววันนี้ครับผมก็นั่งอยู่ที่ร้านเซนไดมอคคริราเมนครับซึ่งเป็นร้านราเมนสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ปากซอยทองหล่อนะครับเข้ามาประมาณ100 เมตรเท่านั้นเฮียซงเล่งหงครับแนะนำมาว่าร้านนี้เนี่ยคุณผู้ชมห้ามพลาดครับเพราะว่าเป็นร้านที่มีราเมนในสไตล์แบบญี่ปุ่นแท้ๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเฮียซงแนะนำมาว่าให้ทาน4เมนูครับเรียกได้ว่าเป็นเมนูเด็ดๆของเขาเมนูแรกนี่เลยครับลิ้นวัวย่างครับคุณผู้ชมลิ้นวัวย่างเนี่ยถือว่าเป็น signature ครับมาแล้วคุณผู้ชมต้องทานให้ได้นะครับเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวมิโซะ
เที่ยวกินกันให้สำราญ
อื้อหือ สุดยอดจานนี้เนี่ยเด็ดมากๆเขาหมักมานะครับแล้วก็มาย่างกำลังพอดีอะครับถ้าย่างนานเกินไปเนี่ยเหนียวแล้วก็ตัวมิโซะเนี่ยมันมีความเข้มข้นอยู่แล้วพอทานคู่กับลิ้นวัวเข้าไปแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าอร่อยส่วนเมนูที่2ที่ผมจะลองทานเนี่ยก็คือเกี๊ยวซ่า แป้งมันหอมในตัวไส้ของเกี๊ยวซ่าเนี่ยจะมีหมูสับกระเทียมแล้วก็เครื่องหมักต่างๆนะครับที่นี่เนี่ยเกี๊ยวซ่าเขาจะมีความเข้มข้นอยู่แล้วตัวแป้งเนี่ยเคี้ยวกรุบๆอร่อยมันครับ เรียกได้ว่าเป็นจานเรียกน้ำย่อยได้เป็นอย่างดีครับมาถึงตัวเมนหลักของเขาก็คือราเมนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองทานตัวที่เป็นแบบโชยุก่อนแบบโชยุเนี่ยก็จะเป็นแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยเขาเสิร์ฟชาชูมาเนี่ยชิ้นใหญ่ๆอ่ะคุณผู้ชมครับผมจะขอลองน้ำซุปของเขาก่อน
มาสิมา มาไปด้วยกัน
สิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าชาชูของที่เนี่ยเป็นตัวชูโรงเลยตัวเส้นหอมอร่อยกัดเข้าไปไม่เหนียวนุ่มอร่อยครับคุณผู้ชมต้องลองมาสัมผัสแบบที่ผมลองชิมอยู่เนี่ยครับมาถึงชามนี้เลยราเมนที่ใส่ตัวคารามิโซะอยู่ด้านในด้วยนะครับน่าทานมากคุณผู้ชมครับ อร่อยสุดยอดนะคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมผ่านมาแถวทองหล่อเนี่ยอย่าลืมแวะมาแถวปากซอยทองหล่อนะครับแล้วก็มาชิมอาหารที่เฮียซงเล่งหงแนะนำที่ร้านเซนไดมักโคลีครับรับประกันไม่ผิดหวังครับโอ้โหเขาเด็ดจริงๆนะครับเดี๋ยวผมขอตัวคุณผู้ชมเนี่ยไปจัดการก่อนโอ้โหเมนูด้านหน้านี่มันสุดยอดที่ร้านเซนไดมัคคลิราเมนนี้นะครับเขาเปิดทุกวันครับตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้าถึงตี 1ครับเข้ามาจากปากซอยทองหล่อเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือครับอยู่ข้างๆธนาคารไทยพาณิชย์คุณผู้ชมสามารถจอดรถได้บริเวณหน้าร้านเลยนะครับจุดสังเกตเนี่ยจะมีธงแดงๆอยู่ทางหน้าร้านนะครับแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมมาอย่าลืมสั่งทุกเมนูที่เฮียซงเล่งหงแนะนำนะครับรับประกันว่าอร่อยแน่นอน
เป็นยังไงบ้างครับกับการท่องเที่ยวของก๊วนชวนเที่ยวของเราในสัปดาห์นี้ครับหวังว่าท่านผู้ชมชมแล้วนะจะตามพวกเราไปเที่ยวในสถานที่ที่เราแนะนำด้วยนะครับก่อนลาจากไปวันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับหัวกะทิ 100%ตราอร่อยดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรทั้ง2ชนิดนี้สามารถซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยและซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศไทยนะครับปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท2ครับภัตตาคารของครอบครัวเฮียซงเล่งหงเองนะครับโดยเฉพาะที่สุขุมวิท2เราจัดเทศกาลเป็ดปักกิ่งราคามหัศจรรย์ครับจาก700 บาทเหลือเพียง480 บาทเท่านั้นเองอะไรจะถูกขนาดนั้นและก็อร่อยอีกต่างหากนะครับทุกวัน 5 โมงเย็นถึงทุ่มครึ่งนะครับใครสนใจจะลิ้มรสเป็ดปักกิ่งเมนูเด็ดของเราโทรไปได้ 023116155 นะครับสำหรับวันนี้เฮียซงเล่งหงกับก๊วนชวนเที่ยวต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
กับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว